ตอนที่ 21 เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ ข้าหูไม่ค่อยดีช่วยพูดใหม่อีกสักรอบสิ เปล่าขอรับ ท่านแม่อยู่ที่บ้านเถอะ ข้าจะไปกับท่านพ่อเอง จ้ะ เข้าไป ไปเถอะ ท่านแม่ลุง กุ้ยดุข้า ไหนหมูที่เจ้าล่ามาได้ล่ะ ท่านแม่คือว่า ทำไมแยกเรือนแล้ว ข้าพูดอะไรก็ไม่สนใจแล้วหรือ ข้า ใช่ หมูตัวนั้นที่เจ้าล่ามานั้นเป็นของตระกูลเซี่ย ยายเจ้าถึงไม่เอา มันมาด้วย ไม่เห็นหรือไรว่าท่านแม่กำลังโกรธ ท่านย่า ท่านจำมิได้หรือพวกเราแยกเรือนไปแล้วนะเจ้าคะ หากว่าหมูตัวนั้นเป็นของตระกูลเซี่ย เช่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นของตระกูลเซี่ยก็จะต้องเป็นของพวกเราด้วยสิ ผู้อาวุโสกำลังพูดเด็กอย่างเจ้ามิควรพูดแทรก เจ้าสามเจ้าควรสอน สั่ง บุตรเจ้าให้ดีกว่านี้ ท่านพ่อท่านแม่วันรุ่ง ข้าจะฆ่า หมู หากพวกท่านอยากกินก็ไปกินที่เรือนข้า ว่าอะไรนะ หากอยากกินให้ไปเรือนเจ้าหรือ วันนี้เป็นวันดีของเจ้าสิ พี่น้องก็ควรจะแบ่งอาหารเพื่อแสดงความยินดีกับน้อง อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งให้พ่อแม่เพื่อแทนคุณ ท่านย่า พูดแบบนี้เหมือนว่าหมูตัวนั้นเป็นของท่านเลยนะเจ้าคะ พ่อข้าเพิ่งล่ามาได้ และได้เอ่ยปากบอกชาวบ้านไปแล้ว ในวัน พรุ่งนี้เราจะทานด้วยกันแบบนี้ มันเรื่องใหญ่นะเจ้าคะ แต่ถ้าอยากให้เรื่องมันจบท่านย่าคงต้องไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเสียแล้ว นางดึกนี่ใครอนุญาตให้แกพูดเปิดปากพูด ท่านย่าอยากกินเนื้อหมูจนตัวสั่นเลยนะเจ้าคะ หรือว่าข้าจะ ต้องฆ่าหมูเพื่อท่านย่าดีนะ ชาวเอ๋อ เซี่ยกุ้ยอยู่หรือไม่ ท่านพ่อนั่น ท่านย่าชูนี่นะ แม่บุญธรรมหรือ ท่านย่าท่านพ่ออยู่นี่เจ้าค่ะ ชาวเอ๋อก็อยู่ด้วยเหรอ หญิงสาวสูงวัยที่อายุใกล้เคียงกับนาง เชอะ ท่านหญิงผู้สูงศักดิ์นี่เอง ลมอะไรหอบท่านมาถึงเรือนข้าหรือ เป็นคนที่นางอิจฉามากที่สุด ตอนที่ 22 สามีของข้ากำลังตามหาเซี่ยกุ้ยอยู่ เรื่องแค่นี้ ทำนักปราชญ์ผู้สง่างามอย่างท่านเสียเวลาแล้ว แล้วมีธุระอันใดกับลูกชายข้าหรือ <laughs> คิดว่าสามีข้าเป็นเพียงนักปราชญ์ธรรมดาหรือ หากข้าตีสนิทกับพวกเขาคงจะได้การยอมรับมิน้อยเลย ท่านเซี่ยสามีของข้ากล่าวว่าหากท่านว่างก็ไปที่เรือนได้จะได้สนทนากัน พวกเราช่วยแนะนำท่านได้ ไม่รบกวนท่านหรอก ข้านั้นด้อยปัญญา จะไปรบกวนท่านเสียเปล่าๆ เจ้าสามเจ้าก็ไปเถอะ อย่าให้ผู้ใหญ่รอนาน หมูป่าของข้า หุบปากของเจ้าเสีย เซี่ยกุ้ย เจ้าช่างเก่งนักหมูป่าตัวใหญ่ถึงเพียงนั้นก็ยังล่ามาได้ แต่โชคดีนะครับ หลินจิ้น วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้วันพรุ่งค่อยมาร่ำเรียนด้วยกันอีก หลินจิ้น นั่นเขาหรือ คนที่ช่วยฝังร่างข้าในชาติที่แล้ว ข้าน้อยหลินจิ้น เด็กจากหมู่บ้านหลินเจีย ผู้มีพระคุณเป็นท่านจริงๆด้วย ท่าน ทำถุงเงินตก เป็นถุงเงินของข้าจริงๆ ขอบใจเจ้ามากสาวน้อย ข้ามิใช่สาวน้อย นามของข้าคือเซี่ยฮูเฉา สาวน้อยเจ้ามิควรเอ่ยชื่อของเจ้าให้กับคนแปลกหน้าง่ายๆเช่นนี้ ท่านมาเรียนที่เรือนหลิว ซิ่วฉาย มิใช่หรือเขาเป็นลุงของข้าเอง ท่านคือลูกศิษย์ของเขา มิใช่คนแปลกหน้าเสียหน่อย เช่นนั้นขอบคุณแม่นางเซี่ย ตอนที่ 23เฉาเอ๋อกลับเรือนกันเถอะ เจ้าค่ะท่านพ่อ ท่านพ่อรู้จักหมู่บ้านหลินเจียหรือไม่เจ้าคะ หมู่บ้านหลินเจียอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเราหรอก ข้ามเขาไปสองลูกก็ถึงแล้ว ข้ามเขาสองลูกเชียวหรือ ไม่ง่ายเลยที่เขาต้องข้ามเขาเพียงลำพังเพื่อมาเรียนถึงที่นี่ เจ้ากำลังคิดเรื่องอันใดอยู่หรือ ท่านพ่อเหมือนว่าท่านลุงกำลังมองเห็นอะไรสักอย่างในตัวท่าน เขาคงจะให้พ่อไปช่วยจับเม่นละมั้ง เม่น แม้ว่ามันจะมีรูปร่างน่าเกลียดแต่ตัวของมันก็นำมาปรุงเป็นยาได้ ขนแหลมๆทั่วตัวก็เป็นอันตรายยิ่งนัก หากเข้าใกล้โดยไม่ทันระวังก็อาจจะเป็นอันตรายได้ ท่านพ่อเม่นเป็นสัตว์ที่อันตรายมากนะเจ้าคะท่านพ่อ ต้องระวังตัวให้ดี ฮ่าฮ่า เจ้าไม่เคยเห็นมันแท้ๆ ยายถึงคิดว่ามันอันตรายเรา ข้าได้ยินมาจากชาวบ้านว่ามันอันตรายมาก เช่นนั้นท่านมิต้องไปได้หรือไม่ ลุงเหวินป่วยออดๆแอดๆมาหลายปีหากได้ ตัวเม่นมาปรุงยาอาการคงจะดีขึ้น เขาให้เงินค่าจ้างมาแล้วส่วนหนึ่ง แม่เจ้าร่างกายก็ไม่แข็งแรง หากปัญญา มาสักส่วนร่างกายคงจะแข็งแรงขึ้น พ่อเลยรับงานนี้นะ เช่นนั้นวันนี้ท่านพ่อออกไปจับเม่นพาข้าไปด้วยนะเจ้าคะ พ่อคงพาเจ้าไปด้วยไม่ได้หรอกนะ เม่นมันตัวอันตรายกว่าหมูป่าเสียอีก ท่านพ่อเป็นห่วงข้า แต่ข้า มีห้วงมิติคอยช่วยเหลืออยู่เจ้าค่ะ เช่นนั้นข้า คอยตามแอบตามท่านพ่อขึ้นเขาก็แล้วกัน ข้ามิไปก็ได้เจ้าค่ะ งั้นเราก็รีบกลับบ้านกันเถอะ พรุ่งนี้ก็ต้องจัดงานเลี้ยงอีกเจ้าค่ะ กลับกันวันต่อมา มีอะไรให้ข้าช่วยไหม หายไปไหนนะ หลิวอี้เจีย เจ้าทำบ้าอะไรเนี่ย ข้าเกือบสำลักตาย ตอนที่ 24 ถ้าเจ้ายังรีบกิน แบบนั้นสักวันจะติดคอตาย ข้าตามหาเจ้าเสียให้ ทั่วเจ้ากลับมาแอบกินอยู่ที่นี่ แล้วทำไมเมื่อวันหลินจิ้นถึงไม่มาหรือ ข้าจะไปรู้ได้อย่างไร แต่เขาจ่ายค่าเล่าเรียนมาแล้วนะ อาจจะมีปัญหาทางบ้านละมั้ง เลยมาไม่ได้ หลังจากจ่ายค่าเล่าเรียนก็มิมาเรียน จะต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ วันนี้มีคนมาช่วยงานที่บ้านเยอะมาก คงจะไม่มีปัญหาหาก อันใดหากข้าไม่อยู่ และต้องรีบกลับมาให้ทันฟ้ามืด เอาซาลาเปาไป 2-3 อันแล้วกัน หวังว่าจะได้พบกันนะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะน้ำศักดิ์สิทธิ์ ข้าคงหมดแรงไปแล้ว สั่งสอนให้มันรู้จักจำ ใครมาเสียงดังแถวนี้นะ ใครกำลังถูกรังแกอยู่นะ หลินจิ้น เพราะแบบนี้เหรอ ถึงมาเรียนไม่ได้นะ เอ๊ะพวกเจ้าน่ะ เจ้าเป็นใคร นี่มิใช่เรื่องของเจ้าอย่ามาแสกใส่หัวไปปล่อยข้าเนาะ ข้าแค่บังเอิญผ่านมาแต่ จะให้ปล่อยผ่านไปก็คงจะไม่ได้ พวกเจ้าสามคนรุมรังแกคนคนเดียวมันไม่ยุติธรรม มันยุติธรรมแล้วเหรอ นี่สาวน้อยอยากเป็นคนดีนักใช่ไหม หนีไป ข้าจะสนองให้ โอ้ย เข้าไปพร้อมกันแหละ ก็แค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มีอันใดให้กลัว ตอนที่ 25 ตอบข้ามาพวกเจ้ารังแกเขาทำไม คิดหนีหรือ งั้นมาวัดดวงกันว่าฝีมือฝีเท้าของพวกเจ้าจะเร็วกว่ามีดข้าหรือไม่ จะตอบข้าได้หรือยัง หากไม่ตอบข้าจะกุดหัวพวกเจ้าเสีย เจ้ากล้าหรือ คิดว่าข้าไม่กล้าทำจริงหรือ หรือเอาเป็นสลักตัวอักษรไว้บนหัวพวกเจ้าดีนะ หรือจะให้ข้าเฉือนเส้นเอ็นของพวกเจ้าให้ขาดสะบั้นดีนะ พวกเจ้าคิดว่าข้า คิดว่าเข้าท่าดีหรือไม่ ปีศาจแม่นางผู้นี้คือปีศาจ ข้ายอมแล้ว ข้ายอมแล้ว ข้าหลินจูซือ จากหมู่บ้านหลินเจีย เป็นหลานชายของแม่เลี้ยงหลินจิ้น เพราะเจ้านั่นดื้อรั้นไม่ฟังท่านป้า ข้าเลยจะสั่งสอนเขาให้หลาบจำ ผู้ใดเป็นคนต้นคิด เจ้านั่น ไอ้คนทรยศ พวกข้าถูกหลินต้าโจวบังคับ หาได้อยากทำไม่ เช่นนั้นแม่นางช่วยปล่อยพวกข้ากลับเรือนได้หรือไม่ ไม่ได้ พวกเจ้าสองคนไปเก็บฟืนมาที ไม่เอานะอย่าเผาหลินต้าโจว หนูเลยนะ โอ้ยโอ้ย ไปเร็วๆ ข้าคิดแผนเอาคืนเจ้านั่นได้แล้ว หากพวกเจ้าทำตัวดีๆ ข้าจะไม่ตีพวกเจ้าอีก ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ก็ได้ ข้าไม่รังแกพวกเขาแล้วก็ได้ แม่นางเก่งยิ่งนัก เพียงไม่นานก็จับไก่ป่าได้แล้ว ก็แน่สิ เจ้าอย่าคิดว่าผู้หญิงที่เรียนวรยุทธ์เสียเปล่า งั้นหรือ นี่คือไก่ที่ข้าเลี้ยงไว้ในห้วงมิติต่างหากเล่า เฮ้ๆ ข้าให้เจ้า ขอบคุณแม่นาง หากเจ้ายอมเชื่อฟัง ข้าจะมิใช่แค่ไก่หรอกที่เจ้าจะได้ทาน ข้าดีกับเจ้าได้มากกว่านี้อีก เช่นนั้นเจ้าจงตอบมาเสีย ทำไมพวกเจ้าถึงคิดรังแกหลินจิ้น ตอบมา ถึงตอนล่าสุดแล้วนะ